ไทยกัมพูชาประชุม RBC แก้ไขปัญหาชายแดนทั้งยาเสพติดและตัดไม้พยูง ด้านกระทรวงมหาดไทยร่วมปปช.ประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แจ้งการสรรหากรรมการปปจ.จังหวัด ผลการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคมตราด FC ชนะกระบี่ FC 2-1 ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039-512-344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาครั้งที่ 14 เพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านต่างๆของทั้งสองประเทศ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนกัมพูชาครั้งที่ 14 ในระหว่างวันที่ 23-25 เมษายน 2556 ที่โรงแรมทาวน์อินทาวน์ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือโทสนธยา น้อยฉายา ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เป็นประธานฝ่ายไทย พร้อมด้วยพลเอกเยือง โซะคน ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 3 ฝ่ายกัมพูชา ร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา เพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านต่างๆของทั้งสองประเทศ สำหรับคณะกรรมการฝ่ายไทยที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ได้แก่ พณท่านสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พลเรือตรีสมปองสังสุวรรณ รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด และพลเรือตรีวัชราพ่วงสวัย เสนาธิการการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด รวมถึงตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ขณะที่ฝ่ายกัมพูชามีผู้เข้าร่วมได้แก่พลเอกเยืองโซคน ผู้บัญชาการภูมิภาคที่ 3 พณท่านบุญเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกง พลเรือเอกอุกเชยฮา ผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียม พลโทแอกซอกโอน รองผู้บัญชาการภูมิภาคที่ 5 เสนาธิการภูมิภาคที่ 5 กองทัพบกประเทศกัมพูชา และพลตรียนมีน ผู้บัญชาการทหารประจำจังหวัดเกาะกงเข้าร่วม สำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศที่รับผิดชอบในเรื่องของกองบัญชาการจันทบุรีและตราดเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นตามพื้นที่แนวชายแดน นอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมการรองรับการเปิดประตูต้อนรับประเทศอาเซียนในปี 2558 รวมไปถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ที่จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ขับเคลื่อนต่อไป รวมทั้งยังเป็นความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมโดยเฉพาะปัญหาด้านยาเสพติดในพื้นที่ตามแนวชายแดน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วย ขณะเดียวกันยังรวมไปถึงในเรื่องของความมั่นคงและการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน การรักษาความสงบเรียบร้อยทางทะเล การปฏิบัติทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม เรื่องการสัญจรข้ามแดน การค้ามนุษย์ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมด้วยด้านเศรษฐกิจสังคมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เช่น การค้าขาย การลงทุนชายแดน การขยายเวลาเปิดปิดจุดผ่านแดน การปศุสัตว์และการประมงตลอดจนด้านการสาธารณสุข การศึกษาสิ่งแวดล้อม ด้านการปราบปรามการทำลายป่าไม้ตามแนวชายแดน รวมไปถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศด้วย กระทรวงมหาดไทยร่วมปปช.ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ชี้แจงขั้นตอนการสรรหาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับจังหวัด ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นางสาววิลาสินีเมธาวี ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดตราดหรือปปจ.และส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับนายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ซึ่งนำโดยนายปราณเทพกล้านรงค์ราน การประชุมเมื่อวานนี้นายวิบูลย์สงวนพงศ์ได้แจ้งให้ทางผู้เข้าร่วมประชุมที่มีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดตราดที่อยู่ในห้องประชุมและผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดที่ประกาศถึงความร่วมมือระหว่าง 3 ล้านบาทในการจัดหาปปจ.ระดับจังหวัด จากนั้นนายปานเทพได้ชี้แจงถึงขั้นตอนความเป็นมาของการจัดตั้งปปจ.ระดับจังหวัดว่ามีที่มาเป็นอย่างไรทั้งนี้เป็นไปตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ได้กำหนดไว้ ซึ่งปปจ.จังหวัดจะมาจากการสรรหาของคณะกรรมการการสรรหาที่มาจากการสรรหาของกลุ่มอาชีพจำนวน 9 กลุ่มอาชีพที่เลือกตัวแทนมาจากนั้นผู้ที่สนใจจะเป็นปปจ.จังหวัดจะสมัครเพื่อให้คณะกรรมการคัดเลือก ซึ่งจังหวัดตราดมีจำนวน 3 คน ขณะที่นายวิชามหาคุณ กรรมการปปช.ได้กล่าวถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามารับการสรรหา ว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีบทบาทและผลงานในด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต หากเป็นข้าราชการจะต้องมีตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการกอง หากเป็นภาคเอกชน จะต้องได้รับการรับรองจากองค์กรภาคเอกชน ที่ได้รับการรับรองว่าได้ปฏิบัติงานมาไม่ต่ำกว่า 10 ปี อย่างไรก็ตามผู้ที่จะเข้ามารับการสรรหาจะต้องไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามเช่น เป็นบุคคลล้มละลาย การถูกไล่ออกหรือถอดถอนจากตำแหน่ง ถูกพิพากษาจำคุกในคดีต่างๆ แม้จะไม่จำคุกหรือรอลงอาญา ยกเว้นความผิดลหุโทษและหมิ่นประมาท ซึ่งตนเองมองว่าขอให้บุคคลที่มีความเสียสละที่จะมาทำงานเพื่อชาติ และกล้าที่จะต่อสู้กับการทุจริตของบุคคลต่างๆ ที่อาจจะมีความเสี่ยง ทั้งนี้จังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่อยู่ในขั้นที่ 2 หรือใน 40 จังหวัด หลังจากกระบวนการสรรหาจะเริ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
ตราด FC เปิดบ้านอัดกระบี่ FC 2-1 เข้ารอบ 3 ในศึกฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA ครับ การแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA ครับระหว่างตราด FC และกระบี่ FC ในวันที่ 24 เมษายน 2556 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด ซึ่งได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นเมื่อเวลา 18 นาฬิกานั้น ซึ่งการแข่งขันเมื่อวานนี้ทีมตราด FC ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายคนโดยเฉพาะกองหลัง โดยส่งกิติพันธ์จันทาทุมไตรรงค์แก่นจันทร์และจักริดเข็มนาคทำหน้าที่พร้อมด้วยพิรทัศน์โพเรนดี พร้อมกับเซนเตอร์คู่ดักลาสโคโบและแฟรงกี้ โดยให้คิมจูยองเป็นกองหน้าตัวรับ และจีราวุฒิสารนันท์เป็นกองหน้าตัวรุก ขณะที่ทีมกระบี่ FC ก็ยังมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะสุรพรวงเชียงคำนักเตะทีมชาติลาวไม่ได้ลงเตะ แต่ยังมีจอห์นแมรี่และเจนไมเคิลเป็นกองหน้า โดยเริ่มเกมนาทีแรกทีมกระบี่ FC เกือบได้ประตูขึ้นนำแต่ผู้รักษาประตูของตราด FC ป้องกันไว้ได้จากนั้นทั้งสองทีมเปิดเกมบุกขึ้นมาโดยเฉพาะทีมกระบี่ FC ใช้กองหน้า2คนคือวิทยามัตอะหินและณรงค์มุละศิวะทำเกมบุกเข้ามาแต่ตราด FC ตั้งเกมรับได้ก็เปิดเกมบุกตอบโต้เช่นเดียวกันโดยสามารถทำประตูเข้ากรอบได้หลายครั้งแต่ก็ถูกทีมกระบี่ FC ทำฟาวล์จนเสียจังหวะการครอบครองบอลกระทั่งในนาทีที่ 37 ทีมกระบี่ FC เกือบได้ประตูจากการเล่นชิ่งบอลระหว่างจอห์นแมรี่และเจนไมเคิลแต่เมื่อยิงประตูชัยพรอุตตมรัตน์สามารถป้องกันประตูไว้ได้ จากนั้นใกล้หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกตราด FC เปิดเกมบุกขึ้นมาจากทางเมไฟเรมอนที่โยนลูกมาหน้าประตูหลายครั้งแต่กองหน้าของตราด FC เสียจังหวะไม่สามารถเก็บลูกได้กระทั่งหมดเวลาการแข่งขันกรรมการเป่าต่อเวลาไปอีก1นาทีและในจังหวะที่ใกล้หมดเวลาคิมจองยูจิราวุธสารนันทำเกมบุกเข้ามาและเป็นจิราวุธชิปลูกข้ามศีรษะผู้รักษาประตูกระบี่ FC เข้าไปทำให้ตราด FC นำกระบี่ FC 1-0 และคณะกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก เริ่มต้นการแข่งขันในครึ่งหลังกระบี่ FC ส่งเอกพันธ์นุ้ยขาวเพื่อเสริมเกมบุกแต่เกมบุกของกระบี่ FC ยังไม่ดีนักขณะที่ตราด FC แม้ไม่ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นแต่ก็เปิดเกมบุกขึ้นมาตอบโต้กับกระบี่ FC ได้ และในนาทีที่ 52 ตราด FC ได้ลูกมุมเมไฟเรมอนส่งลูกสั้นให้ฉัตรดนัยจุมผาและฉัตรดนัยส่งกลับเรมอนลากลูกเข้ามาและสับไกลยิงทันทีลูกพุ่งเข้าประตูไปอย่างสุดสวยทำให้ตราด FC นำกระบี่ FC 2-0 จากนั้นตราด FC ยังคงเปิดเกมบุกขึ้นมาและสามารถทำลูกหวาดเสียวได้หลายครั้งขณะที่กระบี่ FC เปิดเกมโต้กลับและในนาทีที่ 64 เอกพันธ์นุ้ยขาวได้จังหวะยิงลูกระยะไกลลูกพุ่งเข้ามุมประตูด้านขวาก่อนเข้าประตูไปกระบี่ FC ตามตราด FC 1-2 จากนั้นทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันตลอดเวลาแต่ยังไม่สามารถทำประตูเพิ่มให้แก่ทีมตนเองได้จนเหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนักเตะตราด FC หลายคนมีอาการบาดเจ็บและเหนื่อยล้าทำให้โค้ชตัดสินใจส่งอามามี่ซิลล่าเข้าแทนฉัตรดนัยจุมผาและซิลล่าก็ได้ทำเกมบุกได้อย่างน่าตื่นเต้นและเกือบจะได้ประตูหลายครั้ง อย่างไรก็ตามเมื่อหมดเวลาการแข่งขันกรรมการทดเวลาไปอีก 4 นาทีแต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ทำให้เมื่อหมดเวลาการแข่งขันตราด FC ชนะกระบี่ FC ไป 2-1 ผ่านเข้ารอบ 3 ของฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA Cup
เกมก็โอเคอะเด็กเล่นผมก็พอใจเพราะว่าผู้เล่นค่อนข้างตัวหลักบาดเจ็บค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เสียประตูง่าย อย่างแล้วว่าเสียประตูง่ายยิ่งลูกที่สองยิ่งง่ายมาก ก็โอเคต้องขอบคุณเด็กทุกคน ก็ค่อนข้างการเรื่องการเดินทางไกลมากเหนื่อยมาก เพราะว่าเราพักแค่2 วัน เราเดินทางจากกระบี่มาวันหนึ่งไม่ได้ซ้อมอีกวันหนึ่ง training กับบอลแล้ววันนี้แข่งต้องกลับไปแข่ง28อีก เพราะว่าทีมที่อยู่ในกรุงเทพเวลามาแข่งไอ้พวกเอครับมันค่อนข้างจะเดินทางใกล้ผมเจอหนักแมตช์ที่แพ้ BBCU ค่อนข้างผู้เล่นบาดเจ็บเดินทางไกลอีกเช้าไม่ได้พักเช้าต้องเดินทางมาที่นี่อีกเป็นสิบสิบชั่วโมง ก็ยอมก็ค่อนข้างต่างกันเยอะเพราะว่ามันเทคนิคการเล่นค่อนข้างต่างเยอะเพราะผู้เล่นที่ตัวหลักมันบาดเจ็บค่อนข้างที่อย่างสุขพร ทีมชาติลาวก็บาดเจ็บอิทธิพลก็บาดเจ็บ ก็เลยต้องเปลี่ยนระบบการเล่นนิดหน่อยหวังผมมาผมหวังชนะหมดแหละคือฟุตบอลทุกแมตช์ทุกรายการคือแต่เราผู้เล่นบาดเจ็บเราก็ต้องการเปลี่ยนผู้เล่นเรียนรู้ผู้เล่นด้วยเพราะผมนี่ค่อนข้างผู้เล่น 4-5 คนผมใช้ผู้เล่นใหม่ๆ ก็มันเป็นธรรมชาติของฟุตบอลเพราะว่าต้องการดูเด็กเพื่อไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ดิวิชั่นหนึ่ง
ก็วันนี้เราใช้ตัวผู้เล่น ที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นหลายคนครับ แล้วก็ พักตัวผู้เล่นหลักไว้เยอะครับ ก็รูปเกมก็ อย่างว่าเล่นในบ้านเขาแล้ว บอลเขา เหมือนเปลี่ยนแปลงเขาดีขึ้นนะครับ ก็ผิดพลาดก็เรื่องจบสกอร์ครับ โดยรวมก็ดีหมดครับ ก็ทำให้เกมรุกมัน ขาดความหวือหวาครับเพราะว่าสุภพรก็มีความเร็วแล้วก็ทะลุทะลวงครับ เราขาดตัวทะลุทะลวงไปครับวันนี้ครับ ก็เยอะครับ เพราะว่าผู้เล่นเขา ดูจากเล่นจากแมตช์ที่แล้วแบบกระตือรือร้นขึ้นเยอะเลยครับ เกมรุกอะไรเขาก็หวือหวามากกว่าเก่าเยอะครับ ครับผม
ก็ เด็กเพราะว่าเด็กมีความมุ่งมั่นขึ้นครับ ก็ในรูปเกมอะไรวันนี้เราก็ กระบี่เขาก็มีตัวสำรองลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็พยายามเอา rotation ให้มีนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสได้ลงเล่นนะครับ เพื่อให้น้องได้สร้างโอกาสพอใจครับกับผลที่ออกมาครับ แต่ก็ยังไม่พอใจในเรื่องของแท็กติกที่สั่งน้องลงไปเล่น ว่าอยากให้เล่นอย่างนี้อยากให้เล่นรับแล้วโต้กลับแต่น้องว่าทั้ง <laughs> นักเตะหลาย ๆ คน ยังปรับในเรื่องของแท็กติกไม่ได้
มันต่างกันที่ความมุ่งมั่นว่าคราวที่แล้วเราเฉื่อยมาก แต่ครั้งนี้เราก็เฉื่อยในช่วง 20 นาทีแรก ที่ว่าจะมีโอกาสโดนเขาช่วงแรกๆมันผมกะว่าแบบถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ผมว่ามัน ถ้าเรามีความมุ่งมั่นแบบแต่ช่วงท้ายเกมเราก็แผ่วแผ่วแบบจริงๆ 2-0 เนี่ย คือเราต้องควรจะรู้แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าด้วยประสบการณ์เราควรจะรู้แล้วว่าเราต้องเล่นรับแล้วโต้กลับนะพอบอลนำ 2-0 นะคือแบบ มันต้องแบบผู้เล่นเราต้องครองบอลเป็นแล้ว ใช่ไหมครับไม่ใช่แบบว่าแบบพอบอลได้บอลอยู่เนี่ยเอา เตะไปข้างหน้าวิ่งแข่งอย่างเงี้ยทั้งที่จะแบบทีมเซตบอลเนี่ยเขามาวิ่งไล่อย่างเงี้ยเพราะบอลเขาก็ต้องแบบเขากดดันอยู่แล้วว่าต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้บอลมาถึงข้างหน้าเขาให้เร็วที่สุด
<laughs>
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
จังหวัดตราดจัดหน่วยงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่บ้านประอาอำเภอบ่อไร่ นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนข้าราชการออกหน่วยให้บริการประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่โรงเรียนบ้านประอาหมู่ 2 ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดตราดโดยมีส่วนราชการต่างๆออกให้บริการถึงในพื้นที่เพื่อลดรายจ่ายในการเดินทางและแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าปัญหาที่ประชาชนบ้านประอาต้องการให้ภาครัฐเข้ามาแก้ไขส่วนใหญ่ยังคงเป็นเรื่องของระบบสาธารณูปโภคเช่นการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้การพัฒนาถนนโดยเฉพาะทางหลวงหมายเลข 3389 ซึ่งเป็นเส้นทางหลักสู่บ้านประอาและเส้นทางสู่แหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมในแต่ละปีนั้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางจังหวัดจะได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการอย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่ประอานับเป็นพื้นที่ที่มีป่าสงวนจำนวนมากดังนั้นจึงขอให้ประชาชนงดเว้นในการบุกรุกป่าซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนอกจากนี้ในพื้นที่ของอำเภอบ่อไร่ยังมักพบปัญหาช้างป่าเข้ามาหากินในพื้นที่เกษตรกร นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ยังมักพบปัญหาช้างป่าที่เข้ามากินอาหารในพื้นที่การเกษตรของประชาชนซึ่งทางจังหวัดขอให้ประชาชนงดการทำร้ายช้างป่าเนื่องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการแก้ไขปัญหานี้อยู่ เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดโครงการควบคุมการเพิ่มประชากรสุนัขลดความเสี่ยงของการติดโรคพิษสุนัขบ้าระหว่างสัตว์สู่คนปี 2556 ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ตำบลหาดเล็ก นายสมชายกิมสร้อย รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานเปิดโครงการควบคุมการเพิ่มของประชากรสุนัขลดความเสี่ยงของการติดโรคพิษสุนัขบ้าระหว่างสัตว์สู่คนปี 2556 โดยมีนายพิสิทธิ์วิชาจารย์ปศุสัตว์อำเภอเขาสมิง พันตำรวจเอกอานัทบุรณเรศ สัสดีอำเภอคลองใหญ่ รวมถึงข้าราชการที่เกี่ยวข้องและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหาดเล็กเข้าร่วม ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้สืบเนื่องจากกรมปศุสัตว์ร่วมกับกรมควบคุมโรคติดต่อกระทรวงสาธารณสุข กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดทำโครงการนี้ขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน เนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนที่รุนแรงมาก เพราะคนที่รับเชื้อมาจนถึงขั้นแสดงอาการแล้วจะเสียชีวิตทุกราย ซึ่งไม่มีทางรักษา ซึ่งโครงการนี้จะมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การสร้างภูมิคุ้มกันของโรคแก่สุนัขและแมวของประชาชน การทำหมัน การฉีดยาคุมกำเนิดสุนัขและแมว โดยเฉพาะการขอความร่วมมือจากปศุสัตว์อำเภอเขาสมิงและปศุสัตว์อำเภอคลองใหญ่สภ.คลองใหญ่ร่วมชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครตำรวจบ้าน ชุดสืบสวนและจราจร ปล่อยแถวกวาดล้างแก้ไขปัญหายาเสพติด และปัญหาอาชญากรรมในหมู่บ้าน ที่บ้านสวนมะพร้าวหมู่ 7 เมื่อคืนวันนี้ที่บ้านสวนมะพร้าวหมู่ 7 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ พันตำรวจเอกจารึกโชติโก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ได้มอบหมายให้พันตำรวจโททวีศักดิ์จินดาศักดิ์ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่พันตำรวจโทสุนันท์บัวสิงห์ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ระดมสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อาสาสมัครตำรวจบ้าน ชุดสืบและจราจรเพื่อออกตรวจและลาดตระเวนในชุมชนบ้านสวนมะพร้าวหมู่ 7 พันตำรวจเอกจารึกกล่าวว่าการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ เป็นไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ให้ออกเดินทางตรวจตามหมู่บ้าน โดยเฉพาะในหมู่บ้านสวนมะพร้าว ที่เป็นหมู่บ้านนำร่องในการแก้ไขปัญหายาเสพติด หลังจากที่ได้มีการร้องเรียน และได้มีการตรวจสอบการแพร่ระบาดยาเสพติดในหมู่บ้าน และสามารถตรวจค้นและจับกุมได้บางส่วนแล้ว พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนกระจาย60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้มีความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และในช่วงตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 25 เมษายนนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง เกษตรกรควรระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นกับไม้ผลที่กำลังให้ผลผลิตเช่นเงาะ ทุเรียนและมังคุด หากผลผลิตแก่ดีแล้วควรรีบเก็บเกี่ยว นอกจากนี้แล้วปริมาณฝนที่ตกเกษตรกรควรเก็บกับน้ำฝนไว้และวางแผนในการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ทางด้านการเกษตรในระยะต่อไป
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมงอบขอเชิญชวนเที่ยวงาน 13 ประเพณีไทย วันไหลแหลมงอบ ณ บริเวณอนุสรณ์สถานกรมหลวงชุมพร อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 เมษายนนี้ รวมซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกจากโรงงาน สวนสนุกชุดใหญ่ มหกรรมคอนเสิร์ต ชมฟรี มวย รำวง ลิเก นักร้องรับเชิญมากมาย เช่น ลูกตาล เอเชีย จ๊ะคันหู วงเฟรม และวาเลนไทน์ สนับสนุนโดยสมบัตินินวิมุตติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมงอบ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night